Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันพุธนะคะ ของที่อเมริกาแคลิฟอร์เนียนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปส่อง อ่า วันก่อนนะคะ เราลงคลิปเกี่ยวกับนกใช่ไหมคะ น้องนก เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่ารังนกมันอยู่ที่ไหนนะคะ มันอยู่หลังบ้านเรานี่เองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรังนกเดี๋ยวแต่แต่แต่ก่อนที่จะไปเราขอดื่ม เอ่อน้ำส้มก่อนนะคะ เช้าจัดค่ะ หน้าตาไม่ยังนะ
น้ำน้ำท่ายังไม่ได้อาบนะคะทุกคน
ขอดื่มน้ำส้มแล้วเดี๋ยวพาไปดูรังนกค่ะว่าน้องนกเขาทำรังอยู่ตรงไหนนะคะทุกคนรานี่ Good morning แล้วรานี่รานี่ Good morning Good morning ค่ะรานี่เข้ามา Good morning นะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาไปส่องรังนกนะคะ ส่องรังนกนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วรังมันเป็นยังไงนะคะ อ่า วันนั้นที่เราลงนะคะเฉลยนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วมันมีหกตัวค่ะหกตัว อ่า มันซ่อนอยู่ มันซ่อนอีกตัวหนึ่งมันซ่อนมันไม่ได้อ้าปากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนางนางนกพร้อม ๆ กันค่ะ โอ้โอโอ้โอเดี๋ยวต้องเอาน้องลานี่ไปไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเห็นรังนกนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเล่นตอนเขาออกมาข้างนอกลานี่ go inside the house come come on come on come เดี๋ยวส่งน้องลานี่ก่อนนะคะ เข้าบ้านก่อนนะ ก็ right. My love, don't open for her นะ I will see uh the net. ไปค่ะ เราไปดูกันต่อค่ะเฮ้ย <laughs> รังนกอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ค่ะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันมาอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน นี่คือพ่อแม่มันค่ะ ได้อาหารมา มันได้อาหารมาด้วยแหละ นี่มันได้อาหารเอาไปให้ลูกอุ๊ยอยากไปแอบดูจังเลยอ่ะ จะตกใจไหมอ่ะ มันจะตกใจไหมอะเอาไปให้ลูกมันด้วยค่ะ ดูกัน เสียงมันอยู่แถวเนี้ยอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ข้างบน บินไปตรงนู้นแแล้วนะคะ เขาก็อยู่แถวๆป้วนเปี้ยนแถวรังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะทุกคนน่ะรังมันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีค่ะพ่อพ่อแม่นกยังอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาส่องอีกทีนะ Hi guys, I come back uh, and I want to show a bird nest. Um let's see with me. ทุกคนไปดูอ่ารังนกกันค่ะ รู้ทุกว่าตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วนะคะ มันสายมากแล้ว แม่นกพ่อนกน่าจะไปไกลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ น่าจะไม่มีพ่อนกแม่นกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันมาสร้างรังอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ นี่ค่ะทุกคนอยู่รังแบบนี้เลยเนี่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 ยแล้วลูกนกกำลังนอนอยู่ด้วย ก็ที่เราบอกว่าเราเห็นไข่หกหกไข่นะคะทุกคนไม่ได้ไม่ได้มีห้านะ นกมันจะตัวเล็กมากเลยนะ แต่พอมันอ้าปากแล้วมันจะตัวใหญ่ดูสิทุกคนตอนมันนอนหกนะคะ เห็นไหมคะ ปากมีหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกนะคะ เห็นไหมคะหกปาก เป็นกระถางแบบนี้เลยนะทุกคน กระถางดูสิอ๋ออันเนี้ยรอยรอยเราปิดไว้ที่อ่าเรามีกระถางใหญ่นะรอยรอยเป็นวัสดุที่เราไม่ใช้แล้ว มันอยู่ครอบอยู่แล้วทีนี้เราเลยมาปิดกันให้อ่ากันฝนกันอ่าพวกสัตว์อันตรายพวกนกอื่นๆนะคะ ให้ให้เขาจะได้ไม่ต้องเห็นเพราะว่ามันก็อันตรายอยู่นะ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างนะทุกคนนะ เนี่ยดูสิ เป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยรังนกรังน้องนก น้องหลับอยู่อ่ะ เดี๋ยวปิด ปิดดีกว่าทุกคน ปิดรังน้องละแต่พ่อแม่เขาก็มานะคะทุกคนพ่อแม่เขาก็ไปหาอาหารให้ลูกเขานะ ลูกตั้งหกตัวเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงได้ยังไงเนาะลูกต้องหกตัวค่ะ ทุกคนวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ให้ดูให้ดูค่ะว่ารังนกมันอยู่ตรงไหนนะคะ <laughs> ก็เป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าที่นี่นกเยอะมากแล้วก็มีต้นไม้เยอะมากค่ะ ต้นไม้ที่บ้านเยอะมากค่ะทุกคน มันก็เลยมีนกมาทำรังเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ต้นไม้ แล้วก็ตอนเช้าแบบเสียงนกเจ้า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 เลยค่ะ ต้นไม้เยอะมากๆนะคะ ก็นกก็เลยมาทำรังแบบทำรังพิสดารเนาะทำแบบมาทำที่แบบกล่องทำที่กระถางดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Malihom in ยู เอส เอ คนไทยในแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ Happy ในทุกๆวันนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาน้องรานี่ไปตัดขนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกิจวัตรที่เราจะพาน้องรานี่ไปตัดขนกันนะคะทุกคนติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะน้องรานี่อยู่ข้างใน น้องแมวน้องรานี่อยู่ข้างในอยากออกมากัน อยากออกมากันข้างนอกค่ะทุกคนดูสิดูสิดูสิ <laughs> บ๊ายบายค่ะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายค่ะ